สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ผมจะมานำท่านผู้ชมมาดู ติดตามกันนะครับ ติดตามกันทุเรียนฟื้นฟูนะครับ ทุเรียนที่ผมฟื้นฟูไว้ข้างล่างใน2ต้นนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังใส่แมสอยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ท้องไร่ปลายนาเราก็ใส่นะครับ เพื่อป้องกันตัวของเราเองแล้วก็ คนรอบข้างตัวเรานะครับ บ้านเมืองเราก็ กำลังวิกฤตเกี่ยวกับโควิดอยู่นะครับ ใส่กันนะครับใส่แมสกันนะครับเอามาดูกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ เนี่ย ยิงผมรดน้ำให้แล้วนะครับผมให้น้ำเขาแล้วแต่ผมดูนำท่านผู้ชม ให้ดู การครอบป้องกัน <laughs> ป้องกันแมงจีนูนนะครับ บ้านผมขอนแก่นเรียกแมงจีนูนที่เขามักชอบมากัดใบเขานะครับ เนี่ยครอบแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ นำไอ้ที่ครอบออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับการพัฒนาการ1 อาทิตย์ผ่านไปนะครับเราจะมาดูกันนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับท่านผู้ชม ผมถอดออกก่อนนะครับถอด มุ้งออกก่อนครับ มีลวด เนี่ยเรียบร้อย ไปดูกันครับเพื่อนๆดูกันนะครับ ทุเรียนฟื้นฟู เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้สภาพโดยทั่วไป ใบเริ่มตันแล้วนะครับยอดจะมียอด เนี่ย ยอดเล็ก ใบยอดที่เขาออกมาครั้งก่อน น่าจะ แผ่ นะ เพสลัดหมดแล้วนะครับเนี่ย ดู สภาพโดยทั่วไปนะครับท่านผู้ชม ใบก็ยังเล็กอยู่นะครับ เนื่องจากเขากำลังฟื้นตัว อาทิตย์ที่แล้วก็ จะเป็น ยังไม่แก่เท่าไหร่ทีนี้ก็แก่เต็มที่ ใบแข็ง สภาพใบดีมากนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆใบไม่มีรอยไม่มีนั่นเลยเพราะว่า อาจจะเป็นที่ว่าผมได้ครอบมุ้งไว้ให้เขานะครับ ก็เลย ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงนะครับ ส่วนใบนี้ก็ยังเหลืองอยู่แต่ว่า เดี๋ยวเปิดรับแสงนะครับอาจจะจริงๆผมอยากจะเอาออกนะครับสแลนเนี่ย ผมครอบผมบังแดดมาตั้งแต่ปลูกใหม่ๆก็6 เดือนนะครับ6 เดือนแล้วผมจริงๆผมอยากจะเอาออกเพราะว่าพอดีผมต้องใช้ลวด ดึงจากผ้ามุ้ง มาประคองไว้นะครับ การกางผ้าสแลนตั้งแต่ปลูกนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ก็ผมจะกางไว้ที่ประมาณ ลักษณะ45 องศาด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็ห่างจาก ลำต้นมาการปลูกในประมาณ 60-70 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยระยะห่างนะครับ ตอนนี้ต้นเขาโตแล้ว ก็ ความสูงก็ประมาณ 70-80 เซนนะครับ ข้างบนก็จังหวะที่ เพราะว่าแดดช่วงเช้า แดดช่วงเช้าเนี่ย มาถึงเที่ยงครึ่งเนี่ยเขาจะไม่ เป็นแดดที่มีประโยชน์ว่างั้นนะครับเป็นแดดที่ไม่ร้อนมากเกินไป แต่ที่ร้อนสุดๆก็คือช่วง บ่ายโมงครึ่งนะครับประมาณบ่ายโมงครึ่งถึง4 โมงเนี่ย3 โมงเกือบถึง4 โมงบ่าย4 โมงเนี่ย อากาศ คือคงร้อนเต็มที่นะครับร้อนจัดนะครับก็ต้องบังให้เขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับการบังผ้าสแลนของผมนะครับ ก็ผมจะให้ลมผ่านนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆลมผ่านต้นนะครับบังแดด แต่ละสวนแต่ละที่ก็อาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีวิธีการที่ บังแดดตอนปลูกใหม่ๆก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูกันนะครับจริงๆแล้ววันนี้ผมจะ ขยายโคกนะครับผมจะขยายเพราะว่าต้นเขาโตขึ้นเยอะนะครับ ต้นเขาสูงก็ตอนที่แรกก็ ไม่สูงขนาดนี้นะครับไม่ เพราะรากเขาน่าจะไปออกมาไกลแล้วจริงๆผมจะขยายโคนขยายโคกให้เขา พอดีรับวัคซีนมาวันที่2ก็ไม่อยากจะใช้แรงงานมากเกินไปนะครับ ต้องการที่จะพักผ่อนนะครับทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆไปนะครับโดยไม่ใช้แรงงานเยอะเพราะว่า วัคซีนก็อาจจะมีผลนะครับกับการใช้แรงงานนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมสภาพร่างกายผมฟื้นฟูตัว ฟื้นตัวนะครับฟื้นตัว <laughs> ได้เต็มที่ก่อน แล้วค่อยมาขยายโคกกันนะครับ ก็จะขยายออกมาสัก 50 เซนเอา40 30-40 เซนประมาณนี้ครับ ขยับออกมานะครับ ก็ดินที่ผมกองไว้นั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนก็อาจจะมี เอา ลูกรังอยู่ข้างบนมาผสมนะครับ ดินก็สำหรับดินนี้ก็นุ่มนุ่มดีนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ย ดินนุ่มนะครับ ถ้าดินนุ่มเนี่ย ผมว่าไม่ว่าต้นไม้ชนิดไหนนะครับ รากเขาไปแน่นะครับ รากเดินแน่นอนนะครับ เพื่อนๆส่วนที่ผมเหยียบนี่ก็แข็งอยู่แต่ว่าข้างล่างเขาจะนิ่มนะครับ เพราะว่าน้ำเขาจะเวลาเรารดน้ำจะไหลลงมา มันจะซึมมาอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ต้นนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆท่านผู้ชม การดู การติดตามทุเรียนฟื้นฟู นะครับ คนปลูกทุเรียนมือใหม่ นะครับ ใหม่ได้ ปลูกมาได้1 ปีกว่า ปีกับอีก2 เดือนแล้ว <laughs> ก็ยังถือว่าใหม่อยู่ ทดลองทดสอบ ครับ เอาไปดูต้นอีกต้นหนึ่งต้นที่ว่าหนัก หนักหนาสากัน ต้นนี้นะครับดูต้นนี้เหมือนกันนะครับ แต่ต้นนี้ งวดที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ใบเขายังเล็กอยู่นะครับเนี่ยใบยอด ตอนนี้ก็เป็นดาบเป็นหางปลาทูเป็นอะไรนะเนี่ย ยอดเล็กแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆประคองไปนะครับ เขาเริ่มมีใบ <laughs> มีใบเยอะขึ้น <laughs> เนี่ย นะครับ ใบเล็กใบเล็ก เนื่องจากต้นสภาพต้นเขาน่าจะเล็กด้วยนะครับ ดูสภาพโดยทั่วไปก็รวมๆก็ เลี้ยงไปนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ทุเรียนนะครับ ซื้อกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์มาก็ ต้นเขาเล็กนะครับ เราต้องมาฟื้นฟูมาแล้วว่าโดนแมงกินูนกัดซ้ำเข้าไปก็ ฟื้นตัวยากหน่อยนึงแต่ก็ต้อง ฟื้น เลี้ยงกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ เราจะมา อัปเดตกันนะครับ จะมาอัปเดตกัน ให้ชมว่าการพัฒนาการเติบโตการเจริญการ เขาจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ เพื่อนๆแต่ละอาทิตย์นะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม